มสองขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
ไม่ไม่ดังคิม
โอ้ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่นน่ะสิไปไหนมาก็ไม่รู้ สวัสดีอีกครั้งนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ฮะ ก็วันนี้ก็ได้มาดูหนังด้วยกันนะครับผมไหนใครดูมาแล้วบ้าง รอบที่เท่าไหร่ครับ ครั้งแรก สาม มีใครเยอะกว่าสามไหมครับ สี่ ห้า ห้าใช่ไหมครับ เยอะสุดห้า เจ็ด โห ครับผมก็ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ อะไรนะ ฮะ ผมไม่ใช่ผมดิทีมงานนู่น ผู้จัดนู่น มีนเหรอโหดูเป็นสิบแล้ว จริงคือแบบจำได้ทุกซีนทุกแบบว่าทุกคำพูดอะอะไรนะ โหนั่งพากเลยเหรอ อันนั้นก็เก่งเกิน
แล้วเบสเรียกเจ้ไปกี่รอบแล้ว
อะไรนะครับ
เบสเรียกเจ้ไปกี่รอบแล้วคะ
อะไรนะครับ
เบสเรียกเจ้กี่รอบ
เออ มีคนนับไหมเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับ อะไรนะ เอ้าแล้วมาทำไมอ่ะ อ๋อล้อเล่นล้อเล่น เอ่อถ้าคนที่ยังไม่ได้ดูไหนครับ ใครยังไม่ได้ดู ใครมารอบแรก โหเยอะอยู่นะ ก็อยากให้ดูซีนไหนหรอ ทุกคนอยากให้ดูซีนไหนอย่างนี้ดีกว่า ช่วยกันคิดหน่อย ซีนไหนดี ซีนไหนดี แบบว่าไม่ต้อง spoil ขนาดนั้น แบบว่าเป็นซีนมา โอ้ ดีๆทั้งนั้น ดูเนื้อเรื่องดีกว่าครับ ดูเนื้อเรื่องเนาะ แบบว่าทั้งเรื่องเลยครับผม ก็ฝากด้วยนะ ต้องทำอะไรต่อ อ๋อสิบห้านาที โอ้กี่นาทีแล้วอะนาทีเดียว โหคุยอะไรดี มาสายเหรอ ผมมีเหตุผลที่มาสายครับ ทีมงานมารับผมช้าครับ ผมนั่งรอ เอ้ยยืนรอ ผมยืนรอตั้งนานแล้วเขาไม่มารับสักที เพราะทีมงานไปส่งผู้บอกเข้าห้องน้ำเลยช้าครับ กล้องไปไหนเนี่ยกล้องไปไหนอะสวัสดีครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยแปลกๆนี่ครับคุณแม่เพิ่งมารอบครั้งแรกครับรอบแรกเลย ใช่รอบแรกเลยเพราะที่น่านไม่มีโรงหนังรอเล่น มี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  อะไรนะ อ๋อไม่มีที่น่านมีโอ้โหก็คือห้างที่ใหญ่ที่สุดก็คือแบบสีเขียวอะ ไม่ใช่ตัว R นำนะตัว B นำอันนี้คือใหญ่ที่สุดละ มีใหญ่กว่านั้นอีกเหรอ คุณเป็นคนน่านเหรอครับ น่ะมันคือมันคือห้างไหนห้างไหนใหญ่ใหญ่กว่าอันนี้ เอาบอกสีมาก็ได้ เอา อ๋อ นั่นแหละกี่นาทีแล้วเนี่ย ชวนคุยหน่อยเร็วชวนคุยหน่อยอยากถามอะไรไหม อยากถามอะไรไหมครับ อืม อืม อยากกินป๊อปคอร์นครับ อะไรนะครับ ตอนเรียนผมโดนทำโทษอะไรไหมหรอก็ เคยโดน เนี่ยโดนเนี้ยนี่จริงๆเลยใช่โดนโดนจีบ โดนจีบแบบเจ็บอันเนี้ยอันนี้เจ็บ แล้วก็โดน ก็มีบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็โดนอะไรอีกนะแต่ส่วนมากไม่ไม่ค่อยโดนทำโทษครับเพราะไม่ไม่ได้ไปเลย เราเล่นเราเล่นก็ไม่ปกติเข้าเข้าตรงคาบครับ เข้าตรงเวลา เฮ้ยก็เปลี่ยนที่นอนบ้างอะไรเงี้ย หลังๆก็เอาแบบผ้าห่มกับหมอนไปแล้วหลังๆอะไรนะครับ
เข้าตรงเวลาที่เวลาออกปะ เวลาเลิกเรียน
เวลาพักตรงมากเลยแบบว่าออกไปกินข้าวอะไรเงี้ย
มากเก่งมาก
ห้า ห้า อะไรนะครับ ผมจองคิวแล้ว พอดีว่าผู้บอคิวทองครับผมแต่ผมจองแล้ว อะไรนะ เอาตอนนี้ถามได้เลยครับผมจองคิวกับเขาไปแล้ว ปีหน้า
ยาวถึงเอว ยาวถึงเอวพอดี
ใช่อยากเป็นแบบว่า
เอลซ่า
เอลซ่า โอ้โห ในมีอะไรถามอีกไหมครับนักเรียนทุกคน ครับ โอ้ ต้องดูก่อนว่ากูกูเล่นบาสเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวเผื่อเสียเวลาสอนอะไรเงี้ยครับผม ฮะ ไปเล่นกับกูกูซะแล้ว ใครถามอีกไหมครับ ไม่ได้ไปวันนี้ ครับผม
มาข้างหน้าลูก
อ๋อ I think next week. Yeah, next week if I free. Uh Workpoint in at Workpoint League. กำลังเคลียร์อยู่ครับว่ายังไง ยังไม่ประกาศเลย เอ้า เอาจริงเหรอ เอ้า ผมไปทำไมเนี่ย อาทิตย์หน้าคือวันที่เท่าไหร่ครับ อ๋อมีมีงานเหรอ อาทิตย์นี้ป่ะ อาทิตย์นี้ อ๋อเอาผมมีงานเหรอ เอ้า งานเสร็จกี่โมงอะ เอาแต่เริ่มเที่ยงแต่แข่งสองทุ่มนะ ไม่รู้เหมือนกันครับผมขอคุยกับกัปตันทีมก่อน อ๋อเขาไม่ให้ผมไปแล้วครับ เคลียร์นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไงเดี๋ยวทีมแบ็กสู้ไม่ไหวไงเดี๋ยวให้ตีสนามสามสนาม อะไรนะครับ ใช่ครับโอ้โหก็ทั้งทีมเลยครับ
นิชาเก็บขิงไว้กินกับโจ๊ก
ไม่กินขิงเลย แบบไม่กินผักอ่ะ กินหมดเลยครับที่ไม่ใช่สีเขียว
ขิงสีเหลือง
ผมมองเป็นสีเขียวเอางี้ดีกว่า ที่มีกลิ่นที่มีกลิ่นอะไรเงี้ยกลิ่นแรงๆแบบไม่ไหวแบบ พวกผักโรยอะไรเงี้ยแบบไม่ไหว ก็ไม่กิน
โอเค เดี๋ยวสองทุ่มสิบ
แฮะ หมดยัง
เดี๋ยวให้อีกสามนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะ
อ๋อโอเคยังไม่หมดครับ
อีกสามนาทีอีกสามนาที
ฮะไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ
เดินตรงกลางไหมลูก
หนังจะเริ่มสองทุ่มสิบห้าตรงแล้วค่ะ
เมนเดินตรงกลางไหมลูก
ทำโทษผมเองครับคุณ
เดินตรงกลางไหมคะ
อ๋อ
เสยผมหนึ่งที
ค่ะเสยผมหนึ่งที เออ thank you มากน้องชาม
คือมันบังหน้าหมดเลยเสยผมไปเลย
เสยผม thank you มากชามที่จะตะโกนเลย
ได้ละ ไม่ใช้ไงตอนเนี้ยไม่ใช้ตาข้างซ้าย
ค่ะ
เออช้ำ ไม่ช้ำ ก็ช้ำนะต้องอันนี้แต่งหน้า ช้ำ ใช่ไม่ชอบเลยฟาดหน้า หมายถึงว่าผมโดนนะไม่ใช่ไปฟาดหน้าเขานะ อ๋อเดี๋ยวตัดแล้วครับ อ๋อเดี๋ยวตัดจริงๆเดี๋ยวตัดจริง
นิชาตัวจริง
ๆอะไรนะ ก็เดี๋ยวไปตัดไง อะไรนะ อะไรนะ อ๋อการไฟฟ้า ไม่เขา เข้าใจแต่ไม่รู้จะไปต่อยังไง โหเขายังเอาผมอยู่เหรอฮะ พับพับได้พับเตียงได้แต่ไม่รู้เรียบร้อยหรือเปล่า พับได้
เดินตรงกลางไหมลูก มีนเดินตรงกลางไหมลูก
อะไรนะครับ
เดินตรงกลางไหมคะ
เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีครับ เดี๋ยวให้ขึ้นไป
ใช่
อีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีครับผม หนึ่งไป
เออ
ยังยัง
เออ เดินไหมคะ เดินหน่อยลูก
โอเค มึนไปหมดแล้วเนี่ย
โอเคนะครับ
คือ
อ้าว
ครบแล้วเนาะ
ไฟครับ ไฟ what what do you mean sorry
สำเนียงบริติชมากลูก
ไฟ ไฟ with พี่วันเหรอไฟแบบ punch อ๋อไม่ no no punch ไม่ต่อยไม่ต่อย อ๋อไม่ต่อย
พี่มินครับ
จะไปต่อยผีซะละ
เรียบร้อย
โอเคครับ
เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีตอนหลังจบรับชมภาพยนตร์อีกเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ผมขึ้นไปหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวนี้พี่มีนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขึ้นไป standby ได้เลยครับ Yes
ครับผม
ขอขึ้นไมค์หน่อยครับ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ขอไมค์ขึ้นหน่อยครับ
มีน
ขอขึ้นไมค์หน่อยครับ
มีนมีนมีนไม่ด้วยลูก ไม่คืน มีนมีนทางนี้ละ มีน น้องมีน น้อง
ลืม
ขออนุญาตแจ้งอีกครั้งนะครับ หนังนะครับจะเริ่มฉายเวลาสองทุ่มสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็หลังจากหนังจบเนาะเราจะมีการพูดคุยอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ขอแจ้งอีกนิดนึง เนื่องจากทางหนังนะครับ The Beautiful พี่วรรณมาสอนเนี่ยมี
นั่ง
รางวัลมาแจกก็คือเป็น standee นะครับที่มี
หนูนั่งตรงไหน
สูงเอ่อขนาด
อ๋อนั่งข้างแม่
เกือบเท่าตัวจริงแล้วกันเนาะเอ่อเดี๋ยวเราจะมีการสุ่มจับนะครับ
อ่ะสสสนุกไหม อะไรนะ เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึก อะไรนะ ผีขาวมาก โอ้ ผีผีเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วผมก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมที่อ่ามา ร่วม ปิดโรงไปกับเราวันนี้นะครับผม ใช่เดี๋ยวพากันช่วยกันปิดด้วยนะ แล้วก็กลับบ้านโอเคไหม ปิดโรงครับ โรงหนังครับผมก็ไหนพรุ่งนี้ใครทำงานบ้าง โอ้ ก็ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ อะไรต่อ
บอกว่าใช้คำว่าเหมาโรง
อ๋อเหมาโรงนะครับผมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมเหมาโรงนะครับ ทันไหม โอเค ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก็ กลับบ้านปลอดภัยนะครับผม อะไรนะ อ๋อไม่ได้รีบไล่จะได้ไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกัน อ่าอัปเดตอัปเดตผลงานเลยกัน
เอ่อ พี่ก้องพี่พี่ก้องบอกว่าอัปเดตหน่อย
อัปเดตผลงานแล้วกันก็เดี๋ยว
อัปเดต
เดือนหน้านะครับผมจะมี งานหนึ่งที่มีนตื่นเต้นในการร่วมงานมาก ซึ่งจัดที่ไทยนี่แหละ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีนไม่เคยร่วมงานมาก่อน ก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทริป ปารีสด้วยนะครับ ว่าเราจะได้ทำอะไรบ้าง ไม่มีกำหนดครับ ใช่กำลังกำลังกำลังเช็คคิวอยู่ครับ ว่าว่าเรา ทำอะไรบ้าง เดี๋ยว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 มีอัปเดตนะครับ
มีคนถามว่าแบบพี่มีเนี่ยตัดผมบ้างไหม
เนี่ยเดี๋ยวไปตัดเลยตอนเนี้ย คือบางคนบอกว่าให้ไปตัดบางคนบอกว่าให้ไว้เถอะ คือผมตัดครึ่งหนึ่งไม่ตัดครึ่งหนึ่งเลย โหมันจะ โอ้เดี๋ยวไม่ได้ไป ปารีสนะ อ๋อแฟชั่นเหรอ ครับผมก็ ผู้นำแฟชั่นก็โหจะมีใครตามไหมเป็นผู้นำอย่างเงี้ย ครับผมก็ขอให้ ฝันเห็นครูพี่วันนะ ครูพี่วันตอนสวย ฝันเห็นไอ้เบสก็ได้ โอเคไหมเดี๋ยวเบสไปหาโอเคว่าเดี๋ยวเบสไปปกป้อง เบสตบจริง เจ็บ ทำ ใช่ใช่เท้าเลย เอ่อเอ๊ะ ลงนะอ๋อใช่ศอกตรงนี้ลงจำได้ละ คือตุ๊บ เสียงจริง รอบเดียว อีกรอบหนึ่งไม่ไหวแล้วเจ็บ อะไรนะครับ เจเจ เจไหนใครอยากเป็นเจ อยากเป็นยาย ไม่เขาพูดนะผมไม่ได้พูดเขาพูดจริง วันนี้มีความสุขไหม วันนี้คุณเติมความสุขแล้วหรือยัง เติมมีเหรอ เติมแล้วนี่ไงเติมอยู่ น้องเติมเต็ม ใช่ เริ่มเงียบหน่อยเนาะ เงียบหน่อยคืออะไรอะ เงียบเหงา
จะได้ standee นี่ไม่กล้ากลับบ้านเลย ใช่ได้ออก เดี๋ยวสามีที่บ้านเห็น ตาเจนี่ แต่ตาเจนี่ได้ standee ได้อุ๊ยเงียบเหงา
ครับผมได้รับข่าวสารมาแล้ว ผมมีเรื่องจะพูดแล้ว เอ๊ะอะไรนะ อ๋อครับผมก็เรื่องแรกนะครับ ก็ฝากหนังด้วยนะครับผม The Tutor พี่วรรณมาสอนนะครับผมก็สำหรับมันเป็นหนังที่แบบว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นก็สามารถแบบดูได้ตั้งแต่แบบว่าเด็กๆยันผู้ใหญ่เลยครับผม เอ้าใส่หัวทำไมอะ น่ากลัวเหรอ เออ น่ากลัวก็ได้ครับก็จะได้ ไม่ต้องมาดูคนเดียวไงพาคนมาดูเยอะ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับก็ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมาดูได้ทุกคนจริง ก็อะไรต่อ อ๋อครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมนะครับผมคือจะมี standee สูงร้อยเท่าผม ไม่เท่าผมเนี่ยแหละคือกลัวแบบวัดมาแล้วไม่เท่าผมไงก็เลยแบบก็ตัวประมาณผมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะจับฉลากกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ที่ที่บ้านนะครับ ผมไม่ส่ง ผมไม่ส่งแค่ตัว standee คนแรกนะครับ เอาละครับผม ตัวแรกนะครับ สองสามสอง plus G ยี่สิบห้าครับ พัชรีพุทธิวงศ์สวัสดิ์
พัชรี
อ๋อ คือชื่อเลขตัวแรกไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมอ๋อโอเค คนต่อไปนะครับผม ยินดีด้วยนะครับ
จกลึกๆ
ไอ สี่ครับผม สุรดาสุตตา ใครอ่ะ ยินดีด้วยนะครับ เย้เย้แบบแห้งๆครับ
เย้ใคร
ครับผมก็อันนี้ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะครับผมก็ถ้ามีแฮชแท็กอะไรก็ฝากปั่นด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคน ฝากด้วยนะ ครับผม ถ่ายรูปรวมครับ ถ่ายรูปรวมกัน
มีนนิชาอวตารมากเลยอ่ะ ไม่นะอวตารนะ เออชาวนาวีมากเลย
ไปอะไรนะ ไปแบบว่า
อ่ะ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 พร้อมแล้ว กลางไหม
ตรงกลางหน่อยลูก
กลางกลางเออเอาละพี่ชามหน้าพวกหนูเขียวปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวถ่ายวิดีโอหยุด
คนเดียว
เร็ว
อ่ะให้แฟนคลับพูดอะไรสักอย่าง หรืออะไร น้องเบส
เบสของเจ้
เออเบสของเจ้เหรอ
เบสของเจ้แต่เจ้เยอะนะวันนี้ เจ้เยอะเลย เบสของเจ้
เอาเบสของเจ้นะคะมาหนึ่งสองสาม
อันนี้ขอเป็นพี่วรรณมาสอนเท่นะครับ หนึ่งสองสาม
เขียวมากเลยพี่ชา
ระหว่างน้องเดินขอฝากงานนะครับ ก็ เอ่องานอีเวนท์ที่น้องพูดถึงนะครับ จะเป็นวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เอ่ออย่าเพิ่งโพสต์อย่าเพิ่งอะไรนะครับ เดี๋ยวพอทางแบรนด์เขาให้ประกาศได้ปุ๊บแล้วทางค่ายประกาศแล้วก็ฝากรีด้วยนะครับ ก็เป็นแบรนด์เป็น เอ่อการทำงานร่วมกับแบรนด์นี้เป็นครั้งแรกของน้องนะครับ ซึ่งน้องก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ ก็ตัวแบรนด์เองก็เหมือนแบบ อยาก แล้วก็ สนใจที่จะทำงานระยะยาว แล้วก็ช่วยกันหน่อยนะวันที่สิบหกนะครับ ก็เดี๋ยวพอถึงเวลาทางทางค่ายประกาศแล้วก็ค่อยค่อยเอ่อ ค่อย บอกกันค่อยคุยกันครับ แต่อันนั้นอีเวนต์เป็นวันที่ สิบหก นะครับ แล้วก็ของ Paris Fashion Week รอบนี้นะครับ เดินทางเอ่อที่ ยี่สิบสอง นะครับ job แรกของเราวันที่ยี่สิบสี่
มีขอวิ่งหน่อย
ยี่สิบห้า ที่นู่นนะครับแล้วก็
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรารอ confirm อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ
ดูไม่รู้เรื่องเลย
ตอนช่วงเอ่อ
ดูไม่รู้เรื่องเลยกลัว
ท้ายเดือนนะครับ ก็อาจจะมีเอ่องาน สาม วันด้วยกันที่ปารีสนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย แล้วเดี๋ย ทางค่ายจะประกาศรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ
เอาอีกอะ
For international fans, so he's leaving for Paris on the evening of twenty-second, and the first job in Paris will be on the tw- um, twenty-fourth and twenty-fifth. So please stay tuned. Um, there might be another job in Paris. Um, so stay tuned, please. Uh, we will announce when we get all.
กลับบ้านดีนะครับขอบคุณครับอ๋ออันนี้ผมสรุปให้ใช่ครับผมก็ฝากเหมือนที่พี่ก้องพูดแล้วกันนะครับก็ฝากนะครับแบบว่า stay tuned นะครับผมแบบว่ารอรอประกาศนะครับว่ามีอัปเดตยังไงนะครับเจอกันนะครับ
แม่
รักนะ
แม่ ค่าเรียนภาษาอังกฤษน่ะ
แม่
ไม่บ่ได้อะไรเลยเด้อ
เอ้ยแม่กลับบ้านเร็วแม่กลับบ้านดีกว่า
สำเนียงบิติดอะสำเนียงบิติดเลย
ผมเลยโอเคครับผมยี่สิบสี่ใช่ยี่สิบสี่มีงานซัมซุง
สามสอง
ยูเนียนมอลล์ครับผมบ่ายสองอ่าบ่ายสามครับผมหมายถึงว่ามาเตรียมตัวบ่ายสองงานเริ่มบ่ายสามโอเคครับโอ้ยอย่าจี้เยอะผมงงหมดแล้วเนี่ยก็ฮะสามร้อยขอบคุณครับที่บอกขอบคุณครับฮะมีมีไปคนเดียวก็มีผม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 โคตรเยอะจริงๆอะไรนะหลายคน โหเลขสามตัว เมื่อกี้มีไหมข้างบนเนี่ย ห้ามพูดแล้วถามทำไม อ๋อ อันนี้ก่อนนะคิดก่อนอันนี้ ที่เท่าไหร่นะ ลงที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งนี่ เอ้า ออกทุกงวดนะ เอาไปซื้ออะทุกงวดนะจริง
ถ้าถูกสามสีมาแล้วแน่เลย ผ้าสามสีมาผูก
ๆได้ ฝากด้วยนะ ขอแบบไม่มีน้ำตาลนะ ไปกลับบ้านไปกลับบ้านกัน <laughs> กลับบ้านนี้นะ ขอบคุณนะขอบคุณที่มาครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปครับลูก
เจอกันนะครับผมบ๊ายบายเจอกันนะ
พี่ขอหายใจหน่อย
ครับผมพักผ่อนเยอะเหมือนกันนะครับเจอกันนะ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟนคลับที่ได้รางวัล ดี เอ็ม เข้า X บ้านนะ